ตาเอ้ยตาเธอเหลียวมาจ้อง มองเนินไกลฉันไม่ไหววัน ตาดูดันละมองฉันอยู่เรื่อย สนใจแท้นี่แม่นแค่ใด เห็นตาชายไม่จ้อง มองตาฉันเด้อนั่นบ่อย
สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้กับช่องมีกันทีจีนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Truck Simulator Ultimate นะครับนะก็เพิ่งได้อัปเกรดออฟฟิศนะครับนี่ครับผมใหญ่โตขึ้นมีชั้นทรงชั้นสองเห็นไหม นี่มีห้องใหม่ด้วยนะกำลังสร้างอยู่นะครับนะห้องเก็บของ น่าจะอู่ นะก็นี่นี่มีออฟฟิศใหม่ไง กว้างขึ้น นะเดี๋ยวต้องจ้างคนเพิ่มเยอะนะมีอุโมงค์อุโมงค์อะไรด้วยนี่นะ ที่จอดรถก็เยอะขึ้นครับเป็นไงหลายคันมากยี่สิบห้าคันนะครับผมนะวันนี้ก็มีคนถามว่าเล่นออนไลน์ยังไงผมจะบอกนะครับผมนะก็คือกดคำว่าออนไลน์ครับข้างบนเลยครับข้างๆรูปเงินอ่ะออนไลน์กดเลย นะ ใครที่มี ซูก ไอ ดี อยู่แล้วครับคือ ไอ ดี ที่ทำกับบริษัทซูกไว้อะตอนโหลดอะนะใครมีแล้วก็สามารถใช้ได้นะครับหรือเอาของบัสมาใช้ก็ได้นะแต่ผมไม่มีทีมผมต้องกดสีฟ้าครับ register ครับ เราก็ใส่ตามนี้ครับก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยเนาะ หลังจากกรอกอีเมลเสร็จแล้วครับผมให้เราทุกคนนะมาใส่ที่ชื่อนะโปรไฟล์แล้วก็เลือกวัยเนาะ แล้วทุกคนตามขั้นตอนนี้แล้วก็มากดโอเคเลยครับ ไปออนไลน์นะครับ นี่ครับผมออนไลน์เล่นแล้ว นะฮะนี่ก็สามารถสร้างห้องได้เลยนะครับผมนะว่าจะเล่นกับใครเนาะ อันนี้มีห้องล็อบบี้ด้วยนะ นี่แล้วมีจัดอันดับด้วยไทยแลนด์โอ้มีมีหลายคนอะ มีเกียรติบัณฑิตบาลาล่าวานซิ่งโอ้หลายคนจังอะกี่คนวะ ยี่สิบคนเนาะ คือมียี่สิบคนที่ยังเล่นเกมนี้อยู่นะครับนะที่เป็นอ่าคนไทยนะครับผมนะก็เล่นเยอะนะครับผมนะวันนี้ก็ไม่มีใครเล่นเลยนะต้องถ้ามีคนเล่นต้องแบบมีนู่นมั่งอะห้องนะ เดี๋ยวเวลาสร้างห้องอะไรก็มาได้นะครับผมนะวันนี้ก็ลาไปก่อนครับที่ก็สวัสดีครับร้อยแรงอยู่น้อง